ควินสวน ศาสตราจารย์ไปอีสานต้องการให้ข้าเป็นผู้ช่วยของเขา ข้าไปไม่ได้หรอ แต่ครั้งสุดท้ายข้าก็รับคำเชิญของดิกกัง ข้าลำบากมาก เจ้าควรมีความชัดเจนในตัวเอง แม้ว่าทั้งสองจะเป็นศูนย์ทหาร แต่ไม่ใช่อยู่ในระดับเดียวกัน คริสตจักรมุ่งเน้นไปที่การศึกษาไฮเปอร์นิวเคลียร์ แต่ศาสตราจารย์ไบเป็นผู้อาวุโสและเขามีเกียรติยศสูงมาก ปัญหาคือข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคริสตจักร และไม่รู้ศาสตราจารย์ไบคนนี้ด้วย ทำไมจู่ๆเขาถึงมาหาข้า ครั้งสุดท้ายที่เจ้ากับนาลัน สัญญาการแข่งขันชกมวยขาวดำ ศาสตราจารย์ไปก็ไปดูด้วย พูดง่ายๆก็คือเกมนั้นทำให้เขาสามารถระบุตัวเจ้าได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่แน่นอนที่สุดสำหรับเจ้า กัปตัน เจ้าคิดอย่างไรบ้าง ข้าควรไปไหม ข้า การรักษาสัญญานั้น มันอาจจะดีกับเรามาก การรับเชิญของศาสตราจารย์ใบนั้น เท่ากับได้ความเจริญให้กับเจ้า และสามารถเข้าถึงพันศาสตร์ไฮเปอร์นิวเคลียร์ขั้นสูงสุดได้ แล้วกัปตันไม่ต้องการขับไล่ข้าออกไปใช่ไหม ไม่เลย ตรงกันข้ามถ้าเจ้าถามความคิดเห็นของข้าแล้ว ข้าก็อยากให้เจ้าอยู่ต่อ ในอีกไม่กี่เดือน ข้าจะได้เลื่อนขั้นเป็นวิวัฒนาการ และเข้าสู่โลกของวิหารเทพองค์ที่สอง เมื่อถึงเวลาแล้ว ข้าแนะนำให้เจ้ามาแทนที่ข้า และเป็นกัปตันทีมปฏิบัติการพิเศษ ฮ่าฮ่ามีเรื่องดีๆอย่างนี้ ข้าจะไปที่โบสถ์ทำตามกัปตันแนะนำให้ข้า เขาไม่ได้ถูกดึงดูดด้วยกำไล ดีนะ ข้าไม่ได้เลือกคนผิดจริงๆ เจ้าปฏิเสธจริงเหรอ ข้าแปลกใจนิดหน่อย ข้าต้องให้ฮันเสินมาฝึก ปืนใหญ่แม่เหล็กของข้า ข้าโดนปล้นอีกแล้ว สวัสดีคนสวย เลิกเรียนแล้ว เจ้ายังเล่นอยู่หรอ ทำไมเจ้าไม่กินข้าวเย็นล่ะ กินอะไรดีหรอ เจ้ามาช่วยสอนบทเรียนให้หน่อยได้ไหม ข้ามาแล้ว ข้าได้เล่นเกมกับคนนี้เจอกันบนสกายเน็ต เขาชนะข้า3 ครั้งแล้ว ข้ารู้สึกยากมากกับเกมนี้ เร็วเข้าให้เจ้าเล่นกับบัญชีของข้า อย่าปล่อยให้เขาออฟไลน์ ได้ไม่มีปัญหา มานี่ข้าให้เจ้าดูข้าเล่น ฮะ เจ้ากำลังจะทำอะไรหรอ ข้าก็แค่อยากกอดเจ้า มองแบบนี้อย่ากระพริบตาเลยนะ แล้วเราจะเล่นเกมแบบนี้ได้ยังไงล่ะ นี่คือโซนไม่เข้าร่วม ข้าสามารถชนะเกมการต่อสู้ได้ และนี่คือคำเชิญเข้าร่วมการต่อสู้ครั้งแรกจะได้พบกับเขา อ๋อ คนนี้รู้จักไอดีเจ้าด้วยเหรอ คือข้าไม่รู้จักเขาด้วยซ้ำ ฉันชื่อลูโบเต๋าราชามือที่สามหัตถ์ของพระเจ้า ราชามือที่สามเหรอ เขาเป็นผู้เล่นสามารถติดอันดับหนึ่งในลีกได้ เขารู้ได้ยังไงว่าเป็นบัญชีของข้า ข้าต้องมีไอเดียใหม่สำหรับเจ้าแน่ๆ หอพักชายของศูนย์ทหาร โรงเรียนทหารกลางลูโบเต๋า จียอนหรานข้าสังเกตเห็นเจ้ามานานแล้ว แต่น่าเสียดายที่ความแข็งแกร่งของเจ้า ไม่สามารถเอาชนะข้าได้ เจ้าไม่ชนะข้า ตอนนี้เจ้าเป็นแฟนของข้าแล้ว เลี้ยงอีหมิง ทำไมเจ้าถึงไปเล่นอยู่ที่นั่นคนเดียว อีหมิง เดาสิว่าข้าชนะ แห่งหนังฟ้าจียานหรานหัดแห่งพระเจ้า ว้าว เจ้าโหดเหี้ยมเกินไป เจ้าสามารถเอาชนะคนสวยแบบนี้ได้ เจ้าไม่ควรแสดงความแกร่งแกร่งของเจ้า แต่ยังมีท่าที่เป็นสุภาพบุรุษด้วย ใช่อิงหมิง ข้าเข้าใจแล้ว เกมเริ่ม ซีแทรกนี้ ข้าอยากเอามันไปให้หมด มือเขาจริงจังมากกับเกมนี้
เขาจริงจัง
อย่าประมาทปล่อยให้เธอต้องรอให้ข้าได้คะแนนก่อน หอ เกิดอะไรขึ้น ความเร็วของเธอไม่เท่าเดิม จียอนหรานไม่ได้อ่อนแอ แต่ก็ไม่สามารถแข็งแกร่งได้ ข้าคิดว่าเจ้าทำเกินไปไหม ความงามจะดูถูกเจ้า แต่ข้าไม่ปล่อยให้เธอหลอกได้ เธอปล้นข้าอีกแล้ว เธอคือจียอนรานจริงเหรอ ในส่วนทหารของเราแล้ว มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถบรรลุความเร็วนี้ได้ อ๋อ มันเป็นไปได้ยังไง ตาวสีเป็นระดับท็อปในโรงเรียน แต่ทำไมเขาชนะเจ้าได้ ฮะ ตอนนี้ข้าเสียศักดิ์ศรีไปแล้ว